สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 30 กันยายน 2567 นะครับ กับผมอาจารย์คมคุงกับช่องหวยนำโชคโดยอาจารย์คมคุงนะครับผมครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็แสดงความยินดีนะครับ ยินดีกับ FC ที่ติดตามช่องนะครับ กับหวยลาวพัฒนาวันที่ 27 วันศุกร์ที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ นะ ทางอาจารย์คมคุงก็ให้ถูกนะครับ บนนะครับ บน ถูกบนไปเลย ตรงๆ นะครับ หวยที่ออก หวยออก 424 821 ครับ เข้าก็เข้าตัวเด่นนะครับ 821 ครับ 21 เข้า 21 นะครับ เลขวิ่งตัวเดียวหลุด ไม่หลุดเข้าตัวรองนะครับ 2 ให้เด่นไปที่ 3 แต่เข้า 2 นะครับ สำหรับ 6 ตัว ทาง สปป.ลาวเข้า 42 ล่างนะครับ 42 24 ล่างเข้านะครับ ทางอีสานก็บางจังหวัดก็เอา 6 ตัวนะครับ ล่าง เข้า 42 24 ครับผมครับ นี่นะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เลขวิ่งนะครับ วันที่ 30 วิ่งเลย ตัวเด่นเลยก็คือ 8 นะครับผม 8 รอง 2 นะครับ นะ สองสูตรเนี่ยนะครับ นะครับ ดีไม่ดีมาด้วยกันนะครับ วันนี้ 8 8 กับ 2 วันนี้เด่นเด่นเลยนะครับ ตัวเดียวเด่นที่ 8 นะครับ จับเป็นตัวหลัก มาเบิ่งจับคู่นะครับ จับคู่ก็ได้ 8 2 8 3 8 3 8 4 9 3 94 นะครับ ตัวเด่นนะครับ วันนี้ได้ 5 ตัว ส่วนตัวรองนะครับผม ตัวรองก็ 80 81 89 92 นะครับ มาเบิ่งว่าวันนี้จะให้จับตัวไหนเป็นตัวเด่นนะครับผม 82 นะครับ 83 84 นะครับ ฟันธงไปที่ 3 ตัวนี้ 82 83 84 นะครับ 82 เน้นๆ หนักๆ นะครับ ให้เน้นไปที่ 82 กับ 83 82 83 สองตัวนี้เด่นหนักๆ 82 83 84 กันไว้รองไว้กับ 93 94 นะครับ มื้อนี้จัดหนักไปที่ 82 83 นะครับผม 82 83 ส่วนชุด 3 ตัวมื้อนี้แถมให้นะครับ 582 682 กับ 583 683 ผู้ใดที่เห็นคลิปติดตาม FC เห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ทำหวยให้ทุกๆ งวดนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ 2 ทุ่มครึ่งมาดูกันนะครับ หวยลาวพัฒนาวันที่ 30 กันยายน 2567 นะครับ โชคดีมีชัยเป็นของทุกคน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ